ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลุง
แถวซอยวัดวังหินซอย5
32 ปี
ครับผม
สีน้ำซุปใช่เลยโอ้ไปเซ้งมา
ครับเจ๊ง
อันนี้หมูแดงหั่นมาอย่างนี้เลย
40 50 60ออกจากนี่11 โมงก็ไปหาลูกสาวอยู่หน้าเอื้ออาทรแหละ
หูอร่อยเลย นะ ข้างทางอย่างเงี้ยถูกจริตกับเรานะครับชิมก่อนเลยลูกชิ้น หมูแดงลุงจะหั่นมาเรียบร้อยเลยนะครับ ไปลองเส้นกันก่อนดีกว่า ดูที่ตอนนี้โดนลุมแล้ว อร่อยด้วยกันครับคำโตๆคำนี้ คำใหญ่ๆ ไป
หนูไปตั้งไกลแล้วกลับมายังขายอยู่เลยนะถ้ากินแล้วไม่อร่อยไปหาหมอเลยนะ
ไปหาหมอ
แสดงว่าไม่สบายแล้ว
ต้องไปหาหมอแสดงว่า ไม่สบายแล้วแต่อร่อยมากบะหมี่อ่ะเนี่ยเด็ด หมูแดงลุงอ่ะเด้งๆเลยครับ50 บาทเนี่ยได้เยอะไปครับ เกี๊ยวครับ
หอมมาก นุ่มอ่ะ
ลุงเป็นเจ้าของบริษัทอย่างเงี้ย <laughs> The best
อร่อย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ศรีราชานะครับผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆครับ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆที่จอดอยู่ข้างทาง นี่ ป๊อกๆสวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับ
โอ้ น้ำซุปหอมๆเลย
หอมป่ะ
นี่หอม
เดี๋ยวแต่พ่อค้าทำไมไม่ได้กลิ่นเนาะ
แล้วทำไมพ่อค้าไม่ได้กินอ่ะ
มันชินเนาะ
มันอาจจะชิน
มันจะอาจจะชิน
ลุงขายที่นี่ประจำเลยเหรอครับ
ครับมาช่วง9 โมงกว่า
9 โมงกว่า
ครับถึง11 โมงตรงนี้
ถึง11 โมงตรงนี้ตลอดเลย ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลุง
แถวซอยวัดวังหินซอย5
อะไรนะ
วัดวังหินซอย5
วัดวังหิน
ซอย5
ซอย 5จะเจอลุงอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
ลุงชื่ออะไรเอ่ย
<laughs> ชื่อประสิทธิ์ครับ
ลุงประสิทธิ์
ครับ
ลุงขายมากี่ปีแล้วอ่ะ
ตั้งแต่ปี3เท่าไหร่36
ตั้งแต่ปี36
ครับ ปี36
โอ้36ปีนี้ปี68
8
32 ปี
ครับผม
อยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอ
เนี่ยอยู่แถวนี้ตลอดละอยู่แถวนี้เรื่อยๆครับแถวซอยวัง้หินแถวเขาแตงอ่อนนี่แหละ
โอ นี่ครับสีน้ำซุปใช่เลย ลุงได้สูตรมาจากไหนป๊อกๆอ่ะ
ก็แต่ก่อนมาเซ้งต่อคนที่เขาขายอยู่ก่อนนะ
โอ้ไปเซ้งมา
ครับเซ้งต่อคนที่ขายอยู่ก่อนแล้วก็เรามาดัดแปลงหลายอย่าง
แล้วทีนี้เรามาพลิกแพลงสูตรให้มันเข้ากับเราพูดง่ายๆเลย
ครับมาดัดแปลงหลายอย่าง ตอนนั้นเขาให้สูตรมาก็ไม่เท่าไหร่แล้ว
อันนี้หมูแดงหั่นมาอย่างนี้เลย
หั่นมาก่อน มันจะเด็ดปะ
อู้เนาะน่ากินนะลุง
ครับ
น่ากินมากเลยนะครับทุกคน
ครับลองกินหรือยังอ่ะ
ลุงชิ้นนะอันนี้กี่บาทนะลุงขายราคาเท่าไหร่มั่ง
อันนี้60 บาทครับอันนี้
ลุงขายราคาไหนมั่ง
40 50 60แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับเริ่มต้นที่40 บาทครับผม
โอ้ 40 50 60
ครับเริ่มต้นที่40 บาท
เริ่มต้นที่ 40ไม่มีที่นั่งกิน
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะใส่ถุงไปใช่ไหม
ครับใส่ถุงกลับบ้านครับส่วนใหญ่
เออส่วนใหญ่ใส่ถุงกลับบ้านนะครับป๊อกๆของลุง ลุงจอดตรงไหนมั่ง
เนี่ยออกจากนี่11 โมงก็ไปหาลูกสาวอยู่หน้าเอื้ออาทรแหละ
น้องแบม
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
นี่ครับเป็นภาคต่อนะครับผมเฉลยดีกว่าวันนั้นผมไปถ่ายน้องแบมมาแล้ว
อ่า
แล้วทีนี้ก็จะมาถ่ายอันนี้เป็นพ่อของน้องแบม
ขายตั้งแต่ไอ้พวกนั้นยังไม่เกิดนะ
เออ
ไอ้พวกนั้นยังไม่เกิด
ต้องยังไม่เกิดเพราะว่าน้องแบมแค่29
ครับ
เออฮะนี่ครับต้นตำรับของน้องแบมอร่อยอร่อยอะต้องตรงนี้เลย เอาลุงผมขอลองเลยดีกว่า
ลองอะไร
ลุงมีเส้นอะไรมั่ง
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่มีเกี๊ยว มีหมี่ขาว
มีครบหมดเลยว่าง่ายๆเถอะ
แต่ว่า วุ้นเส้นไม่ได้เอามา
สตาร์ทที่เท่าไหร่นะ40
ครับ40 บาทครับ
มีหมูแดงใช่ไหมลุงแล้วก็มี
หมูแดงปลาทอดมีลูกชิ้น
ปลาทอดปลาเส้นทอดนะครับแล้วก็มีเกี๊ยว
ครับผม
ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูนี่อย่างนี้ เอาเป็นเส้น
เอาอะไรเส้นไหนดี
เส้นอะไร เอาบะหมี่น้ำก่อนแล้วกันครับถ้างั้นน่ะ
นี่บะหมี่เนี่ยอร่อยสุดแล้ว
เออบะหมี่นี่แหละมันเข้ากันเนาะ กินทีไรก็บะหมี่ครับ
ครับ
ตัดสินใจยาก
บะหมี่ส่วนใหญ่เขาจะใส่บะกวางตุ้งอ่ะ
อันนี้ลุงทำชามธรรมดาใช่ไหม
ครับธรรมดา
40 บาท
ครับ
มาตรฐาน40 บาทใส่ชามนะลุง
ครับ
ผมจะกินตรงนี้นะ
ชามแรกชามเริ่มต้นที่40 บาท
ครับผมสตาร์ทที่ 40นี่อย่างนี้เลยครับทุกคน
ครับ อืม
โอ้
ใส่ทุกอย่างนะ
ใช่ครับ
ได้เลย
ปริมาณ40คือบะหมี่1ก้อนใช่ไหมลุง
ครับบะหมี่หนึ่งก้อน ถ้าใส่สองก้อนก็50ใส่เกี๊ยวด้วย
2ก้อนก็ 50
ใส่เกี๊ยวด้วยก็60
ใส่เกี๊ยวด้วยก็60แต่ถ้าบะหมี่1ก้อนใส่เกี๊ยว
อืม
บะหมี่เกี๊ยว50
ครับผม
โอ้นะครับ
ใส่น้ำได้ไหม
ใส่ครับใส่เลยใส่เลย
ครับ เยอะไหมอ่ะ
บะหมี่น้ำ นั่นแหละครับคลุกคลิกหน่อย โอ้โห
แต่ว่า
นี่ 40 บาท
<laughs> ครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอชิมก่อนแล้วกัน
ครับ
ทีนี้มาขอชิมละ <laughs> เรามาแบบเรียวๆนะมาเจอลุงอยู่ตรงนี้ มาขอชิมดูก่อนน้ำซุปจะเป็นยังไง โอ้สีน้ำซุปนี่ใช่เลยอ่ะ หอมๆเลยล่ะ หอมๆกระเทียมเจียวอ่ะ ไปครับ โอ้ อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยเลย นะ โอ้อย่างดี เดี๋ยวก่อนอื่นไปปรุงก่อนทีเนี้ยไปปรุงก่อนปะ
แดดร่มพอดีเลย
ใส่น้ำตาลนะครับ
น้ำต้มยำในขวดนะครับผม
พริกเป็นต้มยำเหรอ
ถ้าน้ำใส่น้ำต้มยำในขวดเนี้ย
ถ้าเราอยากได้แบบต้มยำ ใส่อีกขวดนึง นี่ สูตรของลุงก็เหมือนกันกับน้องแบมนะเพราะว่าน้องแบมก็เอามาจากสูตรลุง ใช่ไหม ไป คนกันครับ ในปริมาณ40 บาทนะครับทุกคนเนี่ย สวยๆ แดดแรงครับช่วงนี้แดดแรงมากเลย นะ ลุงก็จอดแบบอยู่ตรงนี้ครับตรงหน้าเซเว่นเลยถนนวัดวังหินซอย5ไอเราเนี่ย ต้องหา ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวป๊อกอย่างเงี้ยข้างทางอย่างเงี้ยถูกจริตกับเรานะครับสายเราเนี่ยแบบต้องถูกจริตอย่างเงี้ย ไปชิมก่อนเลยลูกชิ้น อร่อย ลูกชิ้นดีอะลุงเด้งๆเลย อุ้ย ซดน้ำซุปอ่ะชื่นใจอ่ะ มาลองนี่หมูแดง หมูแดงลุงจะหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับไป อร่อยอ่ะ โคตรโหดอ่ะพริกแทงคออ่ะ นะ ลูกค้าลุงก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ไปลองเส้นทีนี้ครับทุกคน ไปลองเส้นกันก่อนดีกว่า <coughs> พริกลุงเผ็ดมากนะครับทุกคน อย่าทำเป็นเล่นนะเผ็ดนะ เผ็ดมากๆเลยอ่ะ โอ้ ไปครับ บะหมี่หนึ่งก้อนนี่ก็ปริมาณเยอะๆแล้วนะ สำหรับคนอย่างเราอ่ะดูที่ตอนนี้โดนลุมละ ดูผ่านไปแป๊บเดียวอ่ะ เรื่อยๆนะครับลูกค้าจะมาร้านลุงนะ เรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไป
มาลองจำได้นะ
โอ้โห อร่อย อร่อยยิ่ง ผักเป็นผักกวางตุ้ง มีเลือกเลยเราจะเลือกเอาแบบไหน นี่ผักกวางตุ้ง ปลาเส้น อุ้ยอร่อยอ่ะป๊อกป๊อกมีเสน่ห์นะครับทุกคน อร่อยนะ เนี่ยลุงจะมาขายอยู่ตรงนี้9 โมงกว่า ไปครับ อร่อยด้วยกันครับคำโตๆคำนี้ พริกลุงเนี่ยโคตรสะใจอ่ะ ลูกชิ้น อร่อยเด็ด เนาะ ปริมาณ40 บาทเนี่ยได้เยอะนะครับ ได้เยอะเลยอ่ะได้เครื่องได้อะไรเยอะเลยอ่ะ โอ้โห เป็นร้านลับๆนะครับ อยู่ตรงนี้เลย หน้าถนนวังหินซอย5หน้าเซเว่นตรงนี้ ติดกับบิ๊กซีอ่ะ ไปครับคำใหญ่ๆ ไป บอกอีกที พริกลุงเผ็ดมาก อย่าใส่เยอะนะเผ็ด อร่อยทุกคำอ่ะอร่อยทุกคำจริงๆแต่ ไปครับ ถ้าจะพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆมีเยอะนะครับมีเยอะมากๆเลย แล้วก็ซื้อสูตรกันขยายสูตรกันไปเรื่อยๆแต่ละที่ก็แตกต่างกันนะ น้ำซุปอ่ะความอร่อยก็แตกต่างกันออกไปอีก คำสุดท้ายครับ นี่ ไปก่อนจะขอเบิ้ล เรื่อง
พิกัดร้านป๊อกป๊อกลุงสิทธิ์นะครับ วิ่งตรงเข้ามาในซอยวัดวังหิน ก็จะเจอเซเว่นที่ติดกับบิ๊กซีนะถนนวัดวังหินซอย 5 หน้าเซเว่นตรงนี้เลย จะเจอกับร้านลุงขายอยู่ตรงนี้เป็นประจำตั้งแต่9โมงครึ่งเป็นต้นไป
กินมาตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งแต่เท่าไหร่ละ10 ปีแล้ว
10 ปีแล้ว
มาเอาแต่
เออใช่ครับ ครับ
มอต้นมัน
ก็เนี่ยแหละอร่อยดีครับกินเรื่อย
อยู่มอต้น
ลูกค้าประจำเนาะ
อยู่มอต้นมันนะพี่แบงค์อ่ะ
เด็กๆบางคนนี่แหละจะคิดถึงเราเนาะ ลุงเคยอยู่
บางคนเขาไปทำงานในกรุงเทพไปอะไรเขาออกมา เห็นยังขายอยู่ที่งงอยู่เลย ก็บอกว่าหนูไปตั้งไกลแล้วกลับมายังขายอยู่เลยนะ
ลุงยังขายอยู่เลยนะ
อืม
เป็นอย่างนั้นไปเลย
อืม
อุ้ยอร่อยจริงๆนะครับทุกคนอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆน้ำซุปลุงนี่สีแดงๆแบบอย่างนี้ใช่เลย
ไปทำงานกรุงเทพไปทำงานต่างจังหวัดที่อื่นกลับมายังบอกยังขายอยู่ยังมาเห็นอยู่
หมูแดงลุงก็ทำเองหมดทุกอย่าง
ครับทำเองหมักเอง
อร่อยครับอร่อยมาก
พี่แบงค์ปรุงไหมพี่แบงค์
ตอนนี้บะหมี่ที่กำลังมาแรงนี่คือบะหมี่ป๊อกๆเนี่ย
พี่แบงค์ ปรุงไหม เอาใส่ลูกชิ้นไหม
ๆไม่ใส่
เอาใส่ปรุงก่อนพี่แบงค์ปรุงก่อน ก็ขายมาตั้งแต่สมัยเขาเรียกพี่จนเขาเรียกลุงหมดแล้ว
แต่ก่อนเขาเรียกพี่นะ
ครับ
<laughs> ตอนนั้นไป30 กว่าปี
เขาเรียกพี่
ตอนนี้ลุงเท่าไหร่อ่ะ
57 58แล้ว
57 58โอ้30 กว่าปีนะครับก่อนเขาเรียกพี่ <laughs> กับมอไซค์คันนี้เลยไหม
พี่ มีคันนี้คันที่สามแล้วเนี่ย
คันนี้คันที่3แล้ว
คันที่สามแล้ว
อันนี้ TZR นะ
VR
BR
V
VR อ๋อตรงนี้
ครับ
VR เนาะไม่ใช่ TZR TZR หน้ากากมันจะใหญ่กว่านี้
อืม ตอนแรกก็มา ขายไอ้ C75 นะ Honda C75
อ่าฮะ
แล้วก็ต่อมาก็ RXZ ก็พ่วง ครับพี่แบงค์ ครับ ยังจ่ายยัง
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
นี่แหละครับ ง่ายๆ
อืม ง่าย
ไม่เครียด มีเรื่องเครียดไหม มีไหม ลุงสิทธิ์มีเรื่องเครียดไหม
ก็ ถ้าวันไหนขายไม่ดีก็เครียดอยู่
วันไหนขายไม่ดีก็เครียดทำไมเราต้องเครียดอ่ะ
<laughs> มันอยากจะขายดีๆอ่ะ
หมูแดงลุงวันกี่โลเนี่ย
วันหนึ่งประมาณสัก3 โลกว่าครับ3 โล 4 โลเกือบ4
3 โลกว่า
โลวันไหน
แล้วลุงเปิดปิดวันไหนมั่ง
หยุดวันจันทร์หยุดทุกวันจันทร์ครับ
วันจันทร์จะหยุด
ครับหยุดทุกวันจันทร์
ไม่เจอลุงนะครับ
ครับเพราะว่ามันจะได้พักผ่อนนอนตื่นสายสักวันหนึ่ง
อ๋อวันเดียว
<laughs> วันเดียว
งั้นลุงผมขอเบิ้ลอีก ผมอยากชิมตัวเกี๊ยวลุงอ่ะ
อ่าอะไร
เอาบะหมี่เหมือนเดิมแต่เป็นบะหมี่เกี๊ยวเลยเนี้ย
บะหมี่เกี๊ยวเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมน้ำไม่แห้งดีครับ
น้ำ เพราะว่าแห้งลุงไม่มีน้ำหมูแดงนะครับ
ไม่มีแต่ว่าใส่
จะเป็นซีอิ๊ว เพราะว่าผมถ้าเป็นแห้งนี้ถ้าเจอน้ำหมูแดงนะจะกินแห้งอยู่
เฮ้ยไม่มีก็ใส่นั้นนะน้ำต้มยำก็แห้งก็อร่อยได้
หรอ
อร่อย
ไม่เดี๋ยวผมจะชิมนี่แหละ
อืม
อยากชิมตัวเกี๊ยว แต่จะใส่น้ำพริกไปต้มยำนะครับทีนี้ รอบนี้ อยากชิมพริกต้มยำ
ไม่ต้อง อย่าใส่
อย่าใส่เยอะ
ไอ้พริกเยอะพริกพริกผัดอย่าใส่เยอะมันเผ็ด
เนี่ยต้องหยอกจากขวดนะ
อ่าครับผม ใส่ทุกอย่างเนาะ
ครับผม เอาชาม50ที่ลุงทำอ่ะใช่ไหม
ครับเป็น บะหมี่เกี๊ยว50 บาทครับผม
บะหมี่เกี๊ยว50นะครับ
ครับ
นี่ลุงก็จะให้ตัวเกี๊ยวมาด้วย เห็น หมูแดงเห็นลูกชิ้นลุงแล้วอร่อยอ่ะ
อืม
ผมเป็นคนโปรดปรานเลยครับเนี่ย
อ่านี่เคยกินไหมเนี่ยบะหมี่ไอ้แคบหมูกับเนี่ย
อร่อย อะไรนะครับ
แคบหมูเคยกินไหม
เคยกิน
เนี่ย
อร่อย นี่แหละของแท้บ้านเฮาอ่ะ
แม่นว่า
เป็นอีสานบ้านเฮานึงแบบ
เออ
สูตรป๊อกๆนะครับ
ถ้ากินแล้วไม่อร่อยไปหาหมอเลยนะ
ไปหาหมอ
เออแสดงว่าไม่สบายแล้ว
ต้องไปหาหมอแสดงว่า ไม่สบายแล้ว
<laughs> <laughs> ครับ
นี่
สองมือดี
ครับ
เอาเส้นใหญ่ของเด็กค่ะ
ๆดูดิผักไหม
ทุกคนนี่คือทีเด็ดนะถ้าเป็นพริกต้มยำอ่ะ ลุงบอกนี่ต้มยำเนี่ยอร่อย ผมจะลองนะจากชามนี้ จะลองดูว่าอร่อยจริงไหม นี่ ลุงบอกว่าอย่าใส่เยอะ
มีเหลืองใส่ถั่วได้นะคะเอาตัวใส่
นี่ พอยัง
ก็เดี๋ยวเนาะ
ค่ะ
ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ
<laughs> มันจะเยอะไป ประมาณช้อนหนึ่งลุงบอก
ประมาณช้อนโต๊ะ
มาเดี๋ยวขอปรุงก่อน ชิมน้ำซุปครับทีนี้อันนี้จะเป็นพริกต้มยำนะ ผมก็ไม่เคยลองนะ หลายๆร้านจะมีพริกต้มยำแต่ผมไม่เคยลองเลยปอกๆปากชิม อุ้ย มีกลิ่นมะนาวหอมอ่ะ หอมมะนาวเลยครับทุกคน อุ้ยอร่อย อร่อยอีกแบบนึงเลยอ่ะ นะพริกต้มยำก็อร่อยครับทุกคน ไป มาเราอะ บะหมี่เด้งๆหอมๆเด้งๆเลยดู บะหมี่ลุงนี่อร่อยมากนะครับทุกคนเป็นเส้นเล็กๆเองอ่ะ เป็นเส้นไม่ใหญ่แต่อร่อยมากบะหมี่อ่ะเนี่ยเด็ด อร่อย ต้มยำนี่ออกเปรี้ยวๆหอมมะนาวอ่ะ หอมเลยอ่ะ มาครับ อร่อย พูดได้คำเดียวเลย เส้นนี้หนึบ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 เหนียวเหนียวหนึบหนึบ อร่อยเส้นอ่ะ หมูแดงลุงอ่ะเด้งๆเลยครับ50 บาทนี่ได้เยอะนะ ได้เยอะเลยอ่ะ ไปครับ อย่างดี มาจิ้มตัวเกี๊ยว เกี๊ยวของลุงตัวใหญ่อะเต็มช้อนอะ ดู ไปครับเกี๊ยวครับ มีรสชาติอะอย่างดีอะ อร่อย <laughs> ร้านลุงเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้แล้วคนมาเรื่อยๆนะคนเข้าเรื่อยๆเลยอ่ะ
เสียงเคี้ยวดัง
ยิ่งแคบหมูกากหมูโอ้โหอร่อยอ่ะ ลุงสิทธิ์นี่เป็นพ่อของน้องแบมนะครับเป็นพ่อของน้องแบมที่ขายอยู่หน้าบ้านเอื้ออาทรนะ เนี่ย ชามนี้หมดไหมเนี่ย ไปครับ อร่อยอ่ะ อร่อยจริง วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ลุงจะหยุดทุกวันจันทร์นะ บอกไว้ก่อน วันเสาร์คนก็จะมาเรื่อยๆนะคนหยุดงาน ไปครับ ทุกคน เจอชาม50เข้าไปทุกคน
ไม่หมด
ไม่หมด
ไม่หมดเมียกินต่อ
ไม่หมด ไม่หมดให้คุณเมียกินต่อ ไป ให้คุณเมียชิม
เส้นหมดแล้วนี่เหรอ
เส้นหมดแล้ว ให้ชิมโตเกียว เป็นไง
หอมมาก นุ่มอ่ะ
นุ่มนะ นุ่มหอมอร่อยนะ
นุ่มหอม
แล้วน้ำซุปอ่ะเป็นไง
โอ้โหหอม
พริกต้มยำอ่ะ
อร่อยหอมมะนาวปะ
เออหอมเนาะหอมมะนาวอ่ะ
หอม
เออร้านน้องแบมไม่ได้กินชิมดู
แต่ก็ไม่เคยกินรสชาตินี่นะ
เออไม่เคยกินเหมือนกัน
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อืม
อืม
ต้องสั่งกลับบ้านแล้วเนี่ย
สั่งกลับบ้าน
อร่อย
ต้องเอาพริกต้มยำลงไปด้วยนะ
อืมกรอกใส่ถุงนะ
อืมฮึ
ร้อน
อากาศร้อนมากนะครับช่วงนี้ บอกไว้เลยเนี่ย ปริมาณ50 บาทกิน2 คนเลย
อร่อย
มันได้เยอะอ่ะลุงให้เยอะมาก
ได้ feel ยืนกิน
ลุงเป็นเจ้าของบริษัทอย่างเงี้ย <laughs> ลุงก็เลยให้เยอะ โอ้ ผมเข้าใจอย่างหนึ่งเลยนะว่าคนที่มาสั่ง60อ่ะ ต้องไปกิน2 คนแน่นอนเลย นะลุงเนาะ ถ้ากินคนเดียวไม่หมดหรอกเอาเรื่องจริง อร่อยอ่ะ
เกี๊ยวนุ่มมากหอมมาก
เด็ดเลยนะ เกี๊ยวลุงตัวใหญ่นุ่มหอม เนี่ยหมูแดง เป็นไง The best
อร่อย ตามคนเที่ยง
หมดเกลี้ยง
ยังไหมครับผมขอบคุณครับ
สั่งกลับบ้านด้วย
เดี๋ยวเอากลับบ้านด้วย นะเอาเส้นบะหมี่
กินบะหมี่อร่อย
มี
ทำเป็นสองถุงปะ
กี่ก้อน
บะหมี่อย่างละก้อนนั่นแหละ
เอา
เอาธรรมดา
กี่ถุง
ไม่ต้องเอาตัวเกี๊ยวหรอกเนาะลูกสาวกินไม่เกี๊ยวอ่ะ
กินเอาใจ
ดูเอาสั่งกลับบ้านด้วย
กี่ถุงครับบะหมี่
แยกถุง2
กี่ถุงบะหมี่เกี๊ยว2 ถุง
ใช่ใช่ใช่
ครับเอาผักนะ เอาใส่ถุง
กวางตุ้งอย่างเดียวไม่เอาถั่วงอก
อย่างเดียวครับผม
ลุงครับอร่อย
อืม
อร่อยจริง
ก็หิวยิ่งอร่อย
ถามซื้อสูตรกับลุงอ่ะลุงขายไหม
นะ ขาย
เท่าไหร่อ่ะบอกเลยไหมราคา
ตอนนี้เริ่ม ตอนนี้เริ่มขายแล้วแต่ก่อนไม่ขายตอนนี้เริ่มขายแล้วเพราะว่า จะวางมือแล้ว
แต่ละคนก็ว่าอ๋อแต่วางมือแล้ว
<laughs> แต่ก่อนไม่ขาย
แต่แล้วลุงขายเท่าไหร่พูดเลยไหม
ล่าสุดก็ไปบอกเขาไป50,000ขายไป50,000
50,000นะครับ
บอกให้ทุกอย่างเลย
50,000บอกสูตรทุกอย่างเลย
ครับบอกทุกอย่างเลย
อือฮึ แล้วเบอร์โทรลุง
ฮะ
เอาเขาจะโทรมาถามอ่ะ สูตรอ่ะ ครับ ครับ
086-159-3743
ครับ
ครับผม
นี่อร่อยมากเลย
<laughs>
กับลุงสิทธิ์
ครับประสิทธิ์ครับ
ลุงประสิทธิ์เรียกสิทธิ์อย่างเดียวไม่ได้
ครับ ได้
ต้องประสิทธิ์
ครับ
นะครับ มาตำกันได้นะครับทุกคนนี่คือตรงซอยถนนวัดหินนะครับซอย 5ตรงหน้าเซเว่นเลยติดกับบิ๊กซีไปเจอกัน EP หน้าเราจะลง street food จะไปรีวิวอาหารที่ไหนเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายไปเด็ดมากอร่อยไหม อร่อยบ๊ายบายครับไป